ตอนที่สองร้อยห้าสิบเก้าข้าก็คือเต๋าเสวียนเต๋อเกิดความเคียดแค้น เห็นได้ชัดว่าเมื่อเย่ฉางชิงเอ่ยคำพูดนี้ออกไป ในสายตาของทุกคนผู้อาวุโสเย่เหมือนจะมีความเข้าใจในพระธรรมมิน้อย แต่ปัญหาก็คือ นับแต่โบราณมาแม้ว่าลัทธิเต๋าแห่งจงหยวนและศาสนาพุทธแห่งซีม่อจะมิใช่อริกันแต่เนื่องด้วยหลักคำสอนที่ต่างกัน จึงทำให้ลัทธิเต๋าและศาสนาพุทธมิค่อยไปมาหาสู่กัน แต่ความเข้าใจในพระธรรมของผู้อาวุโสเย่นี่มันอะไรกัน ใช่แล้ว ผู้อาวุโสเย่นั้นมาจากสวรรค์ บางทีบนสวรรค์ความสัมพันธ์ของลัทธิเต๋าและศาสนาพุทธอาจจะปรองดองกันก็เป็นได้ คงด้วยเหตุนี้ผู้อาวุโสเย่ถึงมีความเข้าใจในศาสนาพุทธด้วย อืม หากมิมีสิ่งใดผิดพลาดคงจะเป็นเช่นนี้แน่ และในครั้งนี้การที่ผู้อาวุโสเย่เป็นตัวแทนลัทธิเต๋ามาประชันการเทศกับเสวียนเต๋อ หากเข้าใจในพระธรรมอย่างลึกซึ้งเช่นนั้นการประชันการเทศในวันนี้พวกเสวียนเต๋อจะต้องพ่ายแพ้อย่างมิต้องสงสัย คิดถึงตรงนี้คนของลัทธิเต๋าต่างก็สบตากันด้วยรอยยิ้ม ในตอนนั้นเองเย่ฉางชิงก็เอ่ยกับเสวียนเต๋ออีกว่าแม้คำตอบนี้ของท่านจะมิผิดแต่ยังนับว่ามิถูกต้อง เสวียนเต๋อได้ยินเช่นนั้นก็ขมวดคิ้วมุ่นใบหน้าขาวใสปรากฏสีหน้าประหลาดใจออกมา ต้องยอมรับว่าผู้แข็งแกร่งแห่งลัทธิเต๋าตรงหน้าผู้นี้มีตบะที่ลึกล้ำสุดจะอย่างจริงๆแม้แต่เขาเองก็ยังมิอาจสัมผัสได้ถึงการเคลื่อนที่ของพลังปราณของคนผู้นี้แม้แต่น้อย แต่อีกฝ่ายเป็นเพียงคนของลัทธิเต๋าหาใช่คนของศาสนาพุทธไม่ มิหนำซ้ำบัดนี้อีกฝ่ายกลับคิดว่าความเข้าใจที่เขามีต่อพระธรรมนั้นมิถูกต้อง หลังจากเงียบไปครู่หนึ่งเสวียนเต๋อก็เอ่ยปากถามเย่ฉางชิงขึ้นว่าขอถามโยมว่ามิถูกต้องเยี่ยงไรงั้นหรือ เย่ฉางชิงจึงยิ้มออกมา พระพุทธเจ้าไร้รูปร่างรูปร่างเกิดจากสรรพสิ่ง เย่ฉางชิงเอ่ยขึ้น เพราะตอนที่อยู่โลกนั้นเย่ฉางชิงเคยอ่านคัมภีร์ของศาสนาพุทธมามากมาย หนึ่งในนั้นได้มีคัมภีร์หนึ่งกล่าวเอาไว้ว่า สรรพสัตว์และพระพุทธเจ้าล้วนเท่าเทียมเมื่อรู้แจ้งแล้วสรรพสัตว์ก็คือพระพุทธเจ้า ขณะเดียวกันพระโคตรพุทธเจ้ายังกล่าวว่าการที่สรรพสัตว์กลายเป็นพระพุทธเจ้าถือเป็นระดับสูงสุด เช่นนั้นเย่ฉางชิงจึงมองว่าในคำถามแรกนั้นเขาเป็นฝ่ายชนะแล้ว หลังจากเงียบไปพักใหญ่เสวียนเต๋อก็พนมมือขึ้นแล้วเอ่ยเรียบๆว่าโยมกล่าวได้ถูกต้องครานี้อาตมาแพ้แล้ว เย่ฉางชิงได้ยินเช่นนั้นก็มิได้แสดงสีหน้าใดๆออกมาเพียงแค่พยักหน้ารับเบาๆเท่านั้น ทว่าเมื่อเหล่าคนของลัทธิเต๋าได้ยินคำพูดของเสวียนเต๋อต่างก็ยิ้มออกมาด้วยความดีใจ ก่อนหน้านี้ในการประชันการเทศของทั้งสามดินแดนศักดิ์สิทธิ์ใหญ่ก็เป็นการถามตอบทั้งหมดสิบครั้งเช่นกันทว่าเสวียนเต๋อกลับมิเคยแพ้มาก่อน บัดนี้ได้มาประชันกับผู้อาวุโสเย่เพียงคำถามแรกก็แพ้เสียแล้ว แค่จินตนาการดูก็รู้แล้วว่าตอนนี้ทุกคนนั่นตื่นเต้นมากเพียงใด ในตอนนั้นเองเย่ฉางชิงก็ได้ยื่นมือออกไปพร้อมกับเอ่ยว่าเชิญ เสวียนเต๋อครุ่นคิดเล็กน้อยจากนั้นจึงเอ่ยถามเย่ฉางชิง ในเมื่อคำถามแรกโยมถามว่าพระพุทธเจ้าคือสิ่งใดเช่นนั้นอาตมาก็อยากรู้ว่าเต๋าคือสิ่งใด ทันทีที่ได้ยินคำถามแม้เย่ฉางชิงจะยังมิได้เอ่ยสิ่งใดทว่าคนของลัทธิเต๋าที่อยู่ทางด้านหลังตอนนี้กลับรู้สึกนั่งมิติดขึ้นมาทันที เสวียนเต๋อผู้นี้ช่างไร้กาจยิ่งนัก เมื่อครู่ผู้อาวุโสเย่ถามว่าพระพุทธเจ้าคือสิ่งใดและเสวียนเต๋อก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไป บัดนี้เสวียนเต๋อกลับถามกลว่าเต๋าคือสิ่งใดเช่นนั้นคำตอบที่เป็นไปได้มากที่สุดก็คือทุกสรรพสิ่งมีเต๋าสรรพสัตว์เป็นเต๋าได้ เช่นนี้แล้วมีก็เท่ากับเป็นการแสดงว่าลัทธิเต๋าและศาสนาพุทธมีต้นกำเนิดเดียวกันเยี่ยงนั้นหรือ และหากผู้อาวุโสเย่ตอบกลับไปเช่นนี้จริงความพ่ายแพ้ของเสวียนเต๋อก็ไร้ซึ่งความหมายน่าสิ คิดได้เช่นนั้นต้วนฉางเต๋อผู้มีนิสัยมุทะลุจึงอดมิได้ที่จะสบทออกมา บัดซบ ระหว่างที่เย่ฉางชิงหันไปมองนั้น วินาทีต่อมามิเพียงต้วนฉางเต๋อที่มีสีหน้าเปลี่ยนไปแม้แต่คนอื่นๆเองก็อดมิได้ที่จะก้มหน้าลงด้วยความละอายใจ หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งเย่ฉางชิงก็เอ่ยกับเสวียนเต๋อช้าๆทีละคำว่าข้าก็คือเต๋า ทันทีที่สิ้นเสียงทั่วทั้งลานก็เงียบสงัดลงทันที ทุกคนที่อยู่ในที่นั้นต่างก็มีสีหน้าที่เต็มไปด้วยความตื่นตระหนก อึดใจต่อมา เหมือนกับว่าคำสี่คำของเย่ฉางชิงได้ไปทำลายความลับบางอย่างของสวรรค์เข้า เปรียง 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 ทันใดนั้นพลันก็เกิดเสียงฟ้าร้องดังสนั่นหวั่นไหวขึ้น ขณะเดียวกันท้องฟ้าด้านบ้านจู่จู่ก็เกิดสั่นสะเทือนและมีรอยแตกร้าวอันน่าสะพรึงกลัวปรากฏขึ้นกลางอากาศ มินานรอยแตกร้าวนี้ก็เริ่มขยายออกมากขึ้นก่อนจะกระจายไปทั่ว จากนั้นก็มีไอพลังปั่นป่วนปะทุออกมา เพียงพริบตาท้องนภาพลันถูกปกคลุมด้วยไอพลังปริศนาเป็นภาพอันน่าสะพรึงกลัวราวกับบรรยากาศตอนที่โลกนี้ถือกำเนิดขึ้นก็มีปาน ขณะเดียวกันหลังมีเสียงฟ้าร้องดังขึ้นเป็นระลอกแสงสีขาวค่อยๆกระพริบขึ้นมาส่องให้ฟ้าดินบริเวณนั้นสว่างไสวไปทั่ว เวลาผ่านไปไม่กี่อึดใจ ลำแสงอันเจิดจ้ามากมายก็ส่องทะลุกลุ่มมวลพลังนั้นลงมา ทุกคนราวกับเห็นว่ามีดอกบัวสีทองระยิบระยับหลายดอกอยู่ในมวลพลังนั้นแม้จะเลือนรางก็ตามขณะเดียวกันก็ยังได้แผ่ไอพลังเต๋าที่แตกต่างกันออกมาอีกด้วย แน่นอนว่าเวลานี้สิ่งที่น่าเหลือเชื่อมากที่สุดก็คือ กายของเย่ฉางชิงได้มีไอพลังเต๋าหลากหลายรูปแบบไหลออกมาจากภายในอีกทั้งยังบริสุทธิ์เป็นอย่างมาก มิเพียงเท่านั้นเหล่าผู้ที่มีตบานขั้นสูงที่อยู่ณที่นั้นยังเห็นว่าไอที่แผ่ออกมาจากร่างของเย่ฉางชิงนั้นมีการเชื่อมต่อและสะท้อนกับเหล่าดอกบัวสีทองมากมายอีกด้วย นี่มัน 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 ช่างน่าเหลือเชื่อจริงๆ เขาเป็นใครกันแน่ถึงสามารถสะท้อนพลังกับดอกบัวทองแห่งเต๋ามากมายเช่นนี้ได้ หรือว่าผู้อาวุโสเย่คือร่างอวตารแห่งเต๋า มิน่าจะเป็นไปได้ หากเป็นร่างอวตารแห่งเต๋าจริงเช่นนั้นผู้อาวุโสเย่จะมาปรากฏตัวในโลกมนุษย์เช่นนี้ทำไมกัน ก่อนหน้านี้ยังได้มีการเสริมวิธีแห่งเต๋าของโลกนี้แต่กลับล้มเหลวอีกต่างหาก มิใช่ ผู้อาวุโสเย่คงจะเกิดความรู้แจ้งบางอย่างจึงได้เกิดนิมิตเช่นนี้ขึ้น แต่ว่าเขามีตบารมีแก่กล้าเพียงใดกัน น่าเหลือเชื่อ คาดมิถึงจริงๆขณะเดียวกันเสวียนเต๋อเองก็เริ่มรู้สึกปล่อยวาง เพราะในที่สุดเขาก็รู้แล้วว่าผู้แข็งแกร่งแห่งลัทธิเต๋าตรงหน้าเหตุใดจึงมีสมบัติพิสุทธิ์ถึงสอง ชิ้น สามารถสะท้อนพลังแห่งเต๋าได้ผู้ที่เก่งกาจระดับนี้ต่อให้เขาบำเพ็ญเพียรอีกล้านปีก็คงทำได้เพียงเฝ้ามองเท่านั้น ต้องยอมรับว่าคำถามของเสวียนเต๋อนั้นคำตอบเช่นนี้ของเย่ฉางชิงถือว่าสมบูรณ์แบบยิ่งแล้ว เขาก็คือเต๋า นั่นหมายความว่าทุกสิ่งในโลกล้วนเป็นไปตามแก่นแท้ของเต๋า หลังจากเงียบไปพักใหญ่นิมิตที่ปกคลุมรอบกายเย่ฉางชิงก็ค่อยๆมาลายหายไป เสวียนเต๋อจึงได้พนมมือขึ้นอีกครั้งพร้อมกับก้มหน้าให้กับเย่ฉางชิงโยมเป็นผู้ที่ฉลาดปราดเปรื่องจริงๆครานี้อาตมาก็แพ้อีกแล้ว เย่ฉางชิงยิ้มออกเรียบๆจากนั้นก็พยักหน้ารับ ครั้งนี้เสวียนเต๋อได้เป็นผู้ถามก่อนบ้าง พระบรมศาสดาสอนว่ามนุษย์ที่เกิดมาล้วนมีทุกข์อยู่แปดอย่างคือการเกิดการแก่การเจ็บการตายการพลัดพรากจากความรักความเคียดแค้นร้องขอแต่มิได้รับและทุกข์จากขันธ์ทั้งห้า แน่นอนว่าศาสนาพุทธของข้าสามารถทำให้คนหลุดพ้นจากทุกข์เหล่านี้ได้ เช่นนั้นเสวียนเต๋อจึงอยากถามว่าลัทธิเต๋ามีวิธีใดที่จะทำให้คนหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งแปดนี้หรือไม่ เสวียนเต๋อเรียบเรียงคำพูดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยถามเย่ฉางชิงออกไป เย่ฉางชิงแม้จะได้ยินเช่นนั้นทว่าใบหน้าก็ยังคงเรียบนิ่งเช่นเดิมก่อนที่เขาจะเอ่ยเรียบๆว่า ลัทธิเต๋าปฏิบัติตามกฎแห่งธรรมชาติ เสวียนเต๋อจึงเอ่ยว่ากฎแห่งธรรมชาติคือสิ่งใด เย่ฉางชิงจึงเอ่ยโดยมิต้องหยุดคิดว่าให้ทุกสิ่งเป็นไปตามธรรมชาติ เสวียนเต๋อจึงเอ่ยว่าให้ทุกสิ่งเป็นไปตามธรรมชาติคือสิ่งใด วิถีฟ้าคือการมิกระทำวิธีเต๋าคือวิถีแห่งธรรมชาติสิ่งนี้ก็คือกฎแห่งธรรมชาติ เย่ฉางชิงเอ่ยเรียบๆว่าความทุกข์ทั้งแปดที่ศาสนาพุทธของพวกท่านเอ่ยถึงข้ามองว่าแท้จริงแล้วก็คือชีวิตธรรมดาของมนุษย์ การหลุดพ้นของพุทธศาสนาคือทำให้คนลืมทุกข์ทั้งแปดแต่ลัทธิเต๋านั้นต่างกันการทำให้คนได้สัมผัสทุกข์ทั้งแปดจดจำทุกข์ทั้งแปดรับเข้ามาจากนั้นถึงจะปล่อยวางให้เป็นไปตามธรรมชาติ หลังสิ้นเสียงเหล่าคนที่นั่งอยู่ด้านหลังของเย่ฉางชิงก็เผยสีหน้าปลื้มใจออกมาทันทีก่อนจะหันมามองหน้ากันแล้วพยักหน้าเห็นด้วย สมแล้วที่เป็นผู้อาวุโสเย่ตบารมียิ่งสูงส่งความเข้าใจในวิถีเต๋าก็ยิ่งลึกซึ้งตามไปด้วย อีกทั้งผู้อาวุโสเย่ยังอธิบายหลักคำสอนของลัทธิเต๋า โดยอาศัยคำถามของเสวียนเต๋อได้อย่างสมบูรณ์แบบ คำตอบเช่นนี้เกรงว่าแม้แต่พระพุทธเจ้าที่มรณภาพไปแล้วลุกขึ้นมา ก็ยังมิสามารถแก้ได้กระมัง หลังจากเงียบไปพักหนึ่ง แล้วก็เป็นดังที่คนของลัทธิเต๋าคาดเอาไว้เสวียนเต๋อต้องยอมรับความพ่ายแพ้อีกครั้ง แต่ในตอนนั้นเองผู้แข็งแกร่งของลัทธิเต๋าหลายคนก็สัมผัสได้ว่ากายของเสวียนเต๋อตอนนี้ได้แผ่ความเคียดแค้นอันน่าสะพรึงกลัวออกมา ทันใดนั้นคนในลัทธิเต๋าที่อยู่ด้านหลังของเย่ฉางชิงพลันมีสีหน้าเข้มขึ้นทันทีก่อนจะลุกขึ้นยืน ขณะเดียวกันพวกเขาก็อดมิได้ที่จะแอบดีใจอยู่ลึก ฮ่าฮ่า